สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ซันดาฟาร์มครับ นะตามที่นัดกันไว้นะครับว่า เย็นนี้ผมจะ ผสมเทียม น้องพุนพินนะครับ แต่ว่าก่อนจะผสมเนี่ยเตรียมพร้อมไปหมดแล้วครับ ทั้งน้ำเชื้อทั้ง อุปกรณ์ แต่เราจะ วอร์มน้ำเชื้อเลยไม่ได้นะครับ เพราะว่าอะไรครับพี่น้อง เพราะว่า เราต้องตรวจสุขภาพ วัวควายเราก่อนว่า สุขภาพเขาพร้อมไหม เขาเป็นมดลูกอักเสบไหมหรืออะไรต่างๆนะครับหรือว่าการเหนี่ยวนำของเราเนี่ยทำไปแล้วเวลา มันตรงกันไหม เขาลงคือหมายความว่าเขา เขาพร้อมที่จะผสมไหมนะครับ เราต้องตรวจดูความพร้อมนะครับ ตรวจดูความพร้อม ครับไปกันเลยครับนี่สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับน้ำมันพืชนะ น้ำมันพืช เดี๋ยว อึ๊บ อ่ะน้ำมันพืชนี่ต้องใช้ ผมใช้น้ำมันพืชเป็นเป็น ตัวตัวหล่อลื่นนะครับ เป็นตัวหล่อลื่นไม่ให้ควาย ไม่ให้เอ่อ ทวารหนักรูทวารเขา เอ่อเส้นเลือดฝอยแตกนะครับ มาจับดิ น้องบุญพินนี่ บุญพินนี่ผมเหนี่ยวนำมาไว้ นะครับ คลอดลูกเมื่อวันที่สิบห้า มิถุนายนนะครับ แล้วก็เหนี่ยวนำตอนนี้ระยะเวลาการคลอดลูกมาก็หนึ่งเดือนกับสิบวันนะครับหนึ่งเดือนกับสิบวัน นี่เราขั้นตอนการตรวจนะครับ การตรวจคือเราจะต้องให้เขา เออออกมาเองก่อนนะครับเขากินเยอะ จะให้ แต่เราล้วงโกยไม่ไหวครับ เยอะจัด เราต้องเอานิ้วสอดเข้าไปนะครับ สอดเข้าไปสี่นิ้ว เอ๊ะ ไปขาว ไว้ชนนะเอานิ้วสอดเข้าไปสี่นิ้วเพื่อกระตุ้นให้เขา ขี้ออกมาครับขี้ออกมาทีนี้พอกระตุ้นเสร็จเรียบร้อย พอขี้หมดแล้วนะครับ ขี้หมดแล้วเราก็จะ เอาล้วงเข้าไปห้านิ้วเลย ล้วงเข้าไปห้านิ้วเพื่อ ไปหานะครับถ้าก็ยังเบ่งอยู่เราก็ยอมครับ พอเขาหยุดเบ่งแล้วเราก็ลุยต่อครับอ่าทีนี้เป้าหมายเราคือล้วงเข้าไปในลำไส้ใหญ่ก็เลยครับอ่าผมใส่เข้าไป สอดเข้าไปได้ลึกกว่าเดิมพี่น้องเห็นไหมครับ เป้าหมายทีนี้ผมก็จะไปตรวจอะไรครับ ไปที่คอมดลูกเลยครับ อ่า คอมดลูก อ่านี่ครับ ตอนนี้ผมจับคอมดลูกได้แล้วครับ คอมดลูกขดเป็น ขดเป็นตัวหอยโข่งเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมคลายมดคอมดลูกเขาแล้ว คอมดลูกสวย ดีมากนะครับเดี๋ยวผมตรวจดูเมือกก่อนว่า เมือกเขา ตอนนี้ผม นวดไปที่ปีกมดลูกนะครับผมบีบผมบีบแล้วก็ ผมรีดรีดดูปีกมดลูกครับ ก็เป็นการไล่ เพื่อจะให้เมือกเขาไหลออกมาครับ นี่พี่น้องดูครับเอาใส่แจ๋วเลยเห็นไหม เข้ามาใกล้ๆหน่อยได้ไหมมือกล้องตากล้อง นี่ครับใสแจ๋วเลยนะครับนนดูที่พื้นนั่น ถ้า เห็นไหมเห็นที่พื้นนั่นไหม เออเราเรากระตุ้นให้เขาเป็นการกระตุ้นให้น้ำเมือกไหลออกมาครับ เนี่ยเป็นการโชก น้ำเมือกใสๆแบบนี้ ถ้าเราเห็นแบบนี้นะครับพี่น้องครับ ถ้าเราเห็นแบบนี้แล้วเราไม่ต้อง <coughs> ไม่ต้องดูดดูน้ำเมือกแล้วนะครับ แบบนี้ใสสะอาดเลยครับ แล้วเราก็ไม่ต้องดูดดูน้ำเมือกแล้ว เพราะว่าอนุมานได้ว่าคือมันเป็นสัตว์ควายในคอกเรา ไม่มีปัญหาเรื่องมดลูกอักเสบ เพราะเราดูแลเขาอย่างดี ไข่ขาวเราวาดน้องจังเลย เอาละครับ สรุปว่าน้ำเมือกดีน้ำเมือกสวยไม่มีมดลูกอักเสบ ทีนี้เราก็เตรียมตัวนะครับเตรียมตัว วอร์มน้ำเชื้อ เตรียมตัววอร์มน้ำเชื้อ เป็นลำดับต่อไปครับเอากด stop ไปก่อน ครับตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการวอร์มน้ำเชื้อพี่น้องเรามาดูกันครับว่า วันนี้เจ๊ปิ๋วจะสาธิตการวอร์มน้ำเชื้อให้พี่น้องดู อ่ะตอนนี้เราเตรียมน้ำครับพี่น้อง น้ำเราก็ต้มมา เป็นน้ำไม่จำเป็นต้องต้มเดือดนะครับต้มแค่อุณหภูมิสามสิบเจ็ดองศานี่ก็ถือว่า ถือว่าสุดยอดแล้วครับ อ่านั่นเอาวิธีจะรู้ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่เราต้องใช้ประหลอดวัดนะครับ ประหลอดวัดอุณหภูมิวัดดูว่า อุณหภูมิเท่าไหร่ อ่าเท่าไหร่
สามห้ากว่ากำลังขึ้น
คนน้ำให้เอาน้ำให้ทั่วๆ <coughs> มือคนให้ทั่วๆ <coughs> อ่าวัดลงไป
สามสิบห้าจุดแปด
เอาได้ละพอละสามสิบห้า สามสิบห้าจุดแปดถือว่าสามสิบหกจะได้ไม่ต้องเสียเวลา อ่าทีนี้ก็มาหยิบน้ำเชื้อขึ้นไปเลย วันนี้เราจะผสมหนึ่งนครนะครับพี่น้องหนึ่งนคร แต่เราก็ยังไม่รู้นะว่า ว่าน้ำเชื้อเขานี่ผมเพิ่งได้รับมานะครับ เพิ่งได้รับมาจากน้อง น้องยุทธนาบุญกล่อม นะครับน้องยุทธนาบุญกล่อม เมื่อเราดึงน้ำเชื้อขึ้นมาแล้วเราก็ไปวางในน้ำที่เราวอร์มไว้เลยครับ เมื่อกี้ สามสิบห้าจุดแปด เท่ากับสามสิบหกแล้วนะพี่น้องหยวนหยวนได้นะ นะครับอุณหภูมิก็ จริงๆก็สามสิบหกถึงสามสิบแปด สามสิบห้าถึงสามสิบแปดอะไรอย่างนี้พอได้ครับไม่มีปัญหาแช่เอาไว้สี่สิบวินาที นับไปเลยครับหนึ่งถึงสี่สิบ เพื่อจะให้น้ำเชื้อ ฟื้นตัวนะครับเพื่อจะให้น้ำเชื้อฟื้นตัวทั้งหมดนะครับหมดทั้งหลอดเลย อ่านี่ครับ นี่มาดูเดี๋ยวดูเจ้าหนึ่งนครกันนะครับว่าหล่อเหลาขนาดไหนแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะต้องตรวจน้ำเชื้อนะครับเพราะเราเพิ่งได้รับมานะครับได้รับมาไม่รู้ว่าเขาเก็บรักษาดูแล หรือยังไงต่อนะครับเพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลาเพื่อจะไม่ให้ว่าเอ่อ น้ำเชื้อมีปัญหาหรือเปล่าหรือไม่อ่าโอเคได้ละเช็ดหลอดให้แห้ง อ่าโอเค กระดาษทิชชู่เตรียมมาซะพร้อมเลย อ่าเนี่ยหนึ่งนครครับเช็ดหลอดให้แห้งแล้วก็ใส่หลอดเข้าไปนะครับใส่หลอดน้ำเชื้อเข้าไปทางปืน อ่าเขาเรียกว่าปืนผสมเทียมนะ อ่า ทีนี้ก็สวมพลาสติกชีท ตัดปลายปืนตัดปลายหลอดก่อนนะครับถ้าไม่ตัดปลายหลอดน้ำเชื้อไม่ออกนะตัดให้ชิดเหล็ก เดี๋ยวเผื่อมันมีพลาสติกอีกอ่ะ สวมลงไป ครับทีนี้พอสวมเสร็จแล้ว วันนี้เจ๊ปิ๋วไม่ได้รับบทพูดนะครับ โน่นไอ้ไข่ขาวรับบทแทน จัดการที่ฉันไข่ขาวอะ หนวกหูมาก อาจารย์มา อาจารย์มาถือกล้องให้หน่อย อ่าเดี๋ยวนี้ขั้นตอนการตรวจน้ำเชื้อนะครับ ขั้นตอนการตรวจน้ำเชื้อ ผมจะตรวจดูน้ำเชื้อก่อนนะครับว่า น้ำเชื้อมีตัววิ่งขนาดไหน แล้วเดี๋ยวถึงจะเอาไปผสมนะครับ <coughs> พี่น้องว่า ไม่ต้องรีบนะครับ <coughs> แต่วิธีการหยอดก็หยอดให้มันตรง ไม่น้องมาดูนะครับเนี่ยอ่าไฟขึ้น หยอดน้ำเชื้อก็หยอดให้ตรงจุดนะครับ น้ำเชื้อมันจะมี นะครับเราจะดันอย่างนี้มาดูปืนนี้ดัน โอ้ ดันไปให้สุดนะครับพอดีแล้วก็ทีนี้เอาตั้งไว้อย่างนี้ แล้วก็ดันน้ำเชื้อออกไปครับ โอเค น้ำเชื้อจะออกประมาณหนึ่งหยดปึ๊บมา ทีนี้ปืนเราก็ เก็บ มาเก็บปืนผสมเทียมเมื่อกี้เราถอด double sheath ออกมานะครับเพราะว่าเราจะต้องรักษา double sheath ไว้เพื่อเข้าไปในท้องสัตว์ อ่ะทีนี้เราก็ มาส่องดูนะครับ ส่องดูอ่าปรับปรับก่อนนะครับปรับหาปรับหาระยะก่อน นะ โอเค มีหน่อยนะ เออ ตัวไหนเนี่ย หนึ่งต่อสิบหรือเปล่า โอเคหนึ่งต่อสิบเราใช้กล้องหนึ่งต่อสิบนะครับ ทำไมไม่มีเลยอ่ะ เอ้าไม่ ไม่ได้เปิดไฟ เปิดไฟผิดทาง โอ้โห ตัววิ่งเบาบางมาก อาจจะเป็น อ่ะเดี๋ยวดูหยดที่สองสิ เดี๋ยวรูดเอานี้ออกไปเช็ดก่อนกระดาษทิชชู่ไม่ได้เอามาด้วยเหรอ
อืม
เราจะเช็ดก็อะไรทีนี้
เออ
เอาแผ่นใหม่มา รูดไปเลยรูดปึ๊ดไปเลยโอเค เอาละอ่าเอาแผ่นใหม่มาใส่ เมื่อกี้กลัวว่าจะเป็นหยดแรกอยู่นะครับเดี๋ยว ขอดูหยดที่สองดีกว่า วาง โอเค เมื่อกี้ก็มีตัววิ่งนะครับแต่มันน้อยมาก ไม่ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอาใหม่ครับ น้ำเชื้อนี่ถ้าตั้งเอาไว้อย่างนี้พี่น้องไม่ต้องกลัวว่ามันจะตายนะครับ มันมีเวลาให้เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงนั่นแหละครับ มันบางมากครับพี่น้องมาดูเดี๋ยวให้กล้องดูกล้อง เดี๋ยวผมให้พี่น้องดูนะครับ เดี๋ยวพี่น้องจะว่าผม แกล้ง เดี๋ยวนะ อ่า นะครับ ดูดูดูให้กล้องเจอกันดิปิว ให้กล้องโทรศัพท์กับกล้องนี้ตรงกันที่เนี่ยดูงั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
ลงแล้ว
อืมมันไม่ตรง
อยู่เนี่ยกล้องแล้ว
เนี่ยครับ พี่น้องดูนะครับ มัน ตัววิ่งมันบางมากครับตัววิ่งมันบางมาก อ่ะเดี๋ยวก็จะผสมสองหลอดเลยครับ เดี๋ยวจะผสมสองหลอด ถามว่ามันมีโอกาสติดไหม น้ำน้ำวอร์มไว้ก่อนนะ ก็โอเคอยู่ครับมันก็ บางมากครับใส่สองหลอดเลย อ่ะ เอาท้องให้เจ๊ถือ ให้เจ๊ถือ ไปไปจับหาง มันเบาบางมากเลย เดี๋ยววันนี้ใส่สองหลอดไปเลย น้ำเชื้อเราได้มาฟรี
อืม
ไม่ต้องซีเรียส ใจจริงอยากจะใส่สี่หลอดเลยด้วย
ถุงมือ
อ้าว จานเอาถุงมือก่อนดิ ลืมใส่ถุงมือ น้ำมันมา ใจจริงอยากจะใส่ตั้งสี่หลอด ดึงข้างบนนี่ โอเค การเก็บรักษาน้ำเชื้อนี่พี่น้องต้องเคร่งครัดหน่อยนะครับ เนี่ยตอนที่เขาผลิตเนี่ยน่าจะผลิตดีเขาผลิตดีแหละครับ แต่ทีนี้พอการรักษา การโยกย้ายถังหลายรอบเนี่ยครับมันก็จะทำให้น้ำเชื้อ มีปัญหานะ ทำให้น้ำเชื้อมีปัญหา ตัวตายเยอะบ้างอะไรบ้างตัววิ่งไม่ค่อยมีบ้างนะครับ เนี่ยน้ำเมือกสวยสวย การที่เรารักษาดูแลมดลูกเขาดีเนี่ย น้ำเมือกจะสวยครับ อ่าเป็นว่าดึงถุงยางออกหน่อยพลาสติกออกหน่อย ผมดึงไม่ได้นะครับ อืม เดี๋ยว ดึงยาวๆอย่าไปดึงเหล็กเออ ไปจับเหล็กก็ดึงปืนออกมาด้วย <laughs> เอาโอเคปิดปิดกล้องก่อน ก่อน
อืม
ไม่เห็นมีเสียงดัง ขอดูหน่อย ยังไม่ได้ถ่ายหรือเปล่า
ก็เนี่ย ขึ้นอัดแล้วเนี่ย ก็กดปุ่มเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อกดต่อโอเค มาตอนนี้ต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับ ต่อจากเมื่อกี้คือ เมื่อกี้เราผสมไปแล้วหนึ่งหลอด <laughs> อ่า มาต่อเลย เพราะว่าน้ำเชื้อมันบางครับน้ำเชื้อบาง มีสักประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ จำเป็นว่า ใส่ให้มันชัวร์ๆไปเลยครับเนี่ยวิธีการตรวจน้ำเชื้อเป็นผลดีอย่างนี้นะพี่น้องถ้าเราไม่ตรวจเราก็จะไม่รู้นะครับ ถ้าเราไม่ตรวจเราจะไม่รู้ว่า น้ำเชื้อเข้มแข็งขนาดไหน การเราใส่ไปสองหลอดนี่ก็เป็นการ เพื่อความมั่นใจครับเพื่อความมั่นใจว่า แต่ถ้าตัวควายไม่ไม่พร้อมนี่ก็จบเลยนะครับถ้าตัวควายไม่พร้อมนี่ใส่สองหลอดก็เสียทั้งสองหลอด แต่อันนี้คือเราตรวจทุกอย่างมั่นใจแล้วครับ มา มาดึงพลาสติกให้หน่อย ดึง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 จับพลาสติกเนื้อพลาสติกดึง ดึงรูดมา โอเค ถ้ามันติดพลาสติกนะมันจะ มันจะหนืดมากเลย แต่ถ้าหมดไม่มีพลาสติกแล้วมันก็จะพุดพุดพุดเลย นี่คือเทคนิคการผสมเทียมนะครับ พอถึงปากมดลูกแล้วเนี่ย จะต้องเอาพลาสติกออกครับ ถ้าไม่เอาพลาสติกออกมันจะ มันจะ พลาสติกมันจะเข้าไปแล้วน้ำเชื้อมันจะไม่เข้าไปทำเป้าหมาย เดี๋ยว เอานะโอเค อย่าดิ้นสิลูก แป๊บเดียวนะ เป็นวิทยาทานให้กับพี่น้องหน่อย โอเคครับบรรลุเป้าหมายแล้วสามเปาะครับ นะเราใช้ เทคนิคการ ใช้พุงดันครับ ใช้พุงดันแล้วเราก็ไม่ต้องรีบเอาออกครับ เราช่วยนวดครับช่วยนวดให้น้ำเชื้อแพร่กระจายในมดลูกปีกมดลูกครับ ในคอมดลูกนะ นวดให้มัน ให้น้ำเชื้อมันกระจายไปกระจายไปครับ อ่า นวดไปอย่างนี้ นะครับเรียบร้อยทีนี้ก็ขั้นตอนต่อไปก็ ทุบไข่ครับทุบไข่ เราเตรียมน้ำไว้แล้วดูกล้องแพนไปดู ทุบไข่ อาจารย์มา ราดน้ำเลย เป็นการสูตรทุบไข่ของอาจารย์หมองอครับไม่ลืมครูบาอาจารย์ พี่น้องคงทราบกันแล้วนะครับว่า เราใช้น้ำเย็นราดเพราะอะไรครับ เราใช้น้ำเย็นทำไมต้องใช้น้ำเย็นราด อ่า ราดจากข้างหน้ามาข้างหลังนะพี่น้อง ราดจากข้างหน้ามาข้างหลัง ราดเฉพาะช่วงบั้นท้ายช่วงมดลูกครับ นี่ มากล้องมานี้ ถ่ายทำกันแบบสดๆเลยครับไม่ต้องตัดต่อวันนี้ <laughs> เออไม่ต้องตัดต่อ นี่ครับการทุบไข่ ราดจนหมดนะครับจนหมดน้ำยี่สิบลิตรเนี่ยครับ นะน้ำแข็งสองผมใช้น้ำแข็งมือนะวันนี้ น้ำแข็งมือสองก้อนนี้ละลายไม่หมดนะครับแต่มันเย็นนะเย็นเจี๊ยบเลยครับ เย็นชนิดที่ว่า สะใจไปเลย เอาลาดลาดหัวไหล่ลงมาด้วยลาดหัวไหล่ลงมาถึงหลัง อ่าสลับถ้าเยอะแล้วก็ลาดตั้งแต่หัวไหล่ลงมาข้างหลังเลยนั่นแหละ แวบเลยครับทีนี้ เย็นจนจิ๋มหดเลยนะ <laughs> นี่เป็นการสูตรทุบไข่ของอาจารย์หมองอนะครับของอาจารย์หมองอ นี่แหละ เอามาทั้งถังเลยทีนี้ยกทั้งถังเลย ลาด เอาวันนี้อาจจะยืดเยื้อหน่อยนะครับพี่น้องคลิปวิดีโอ ก็ให้พี่น้องดูทุกขั้นตอนแบบไม่ได้ตัดต่อ ตัดต่อนิดนึงช่วงนิดนึงนะครับเพราะว่าเรา เอ่อจะเสียเวลารอก็กลัวพี่น้องจะรอนานเกินก็มีตัดต่ออยู่ช่วงหนึ่ง ตัดเอาออก เอาละโอเคครับพี่น้องครับเรียบร้อยเป็นอย่างเป็นทางการครับ นี่ครับคือการผสมน้องพุนพิน วันนี้วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดด้วยน้ำเชื้อพ่อหนึ่งนครสองหลอดครับพี่น้องครับสองหลอดเลย ครับก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับพี่น้องไม่มากก็น้อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ